กระมังนะคะ อุณหภูมิประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบหก องศา จริงๆกะกะเอาก็ได้ลองเทน้ำตรงนี้ดูก่อนแตะๆน้ำดู อุ่นๆ ให้กะว่าอุ่นๆประมาณ
อืมประมาณเราอาบไปแหละ
อืม ใช่ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ใช้เป็นผ้าถูตัวหรือฟองน้ำก็ได้เนาะ แล้วก็แชมพูสระผมสบู่ถูตัวในกันเลยยี่ห้อไหนก็ได้เลยนะคะ แล้วจะเตรียมไว้สองผืนนะคะ แล้วก็จะมีเสื้อผ้าแบบเสื้อผ้าห่อตัวตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นอุปกรณ์สำหรับทำความสะอาด พวกเซตเนี้ยจะมีไว้ให้กลับบ้าน คือจะอยู่ในตะกร้าสีม่วงอยู่ข้างหลังคุณแม่ อันนี้สะอาด อันนี้ตรงนี้สะอาดนะคะ เอาไว้เช็ดตา เวลาใช้ใช้คู่กับน้ำเกลือนะคะ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ normal saline นะคะ ถ้าน้ำเกลือหมดหรือไม่ไม่มีน้ำเกลือไงเช็ดเป็นน้ำต้มสุกที่เย็นแล้วเช็ดแทนได้ อันนี้เช็ดตา เช็ดหูเช็ดจมูกใช้เป็น cotton bud แห้งนะคะ ปกติ เช็ดช่องปากเราใช้เป็นผ้าก๊อซผืนเล็ก อันนี้ ใช้คู่กับน้ำเกลือหรือน้ำต้มสุกได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็เช็ดสะดือเราใช้เป็นแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์นะคะ อันนี้มีไว้ให้กลับบ้านเหมือนกัน แต่ว่าสะดือจะพิเศษหน่อยก็คือเช็ดวันละสองครั้งเช้าเย็นนะคะ กลับไปบ้านประมาณสัก หนึ่งถึงสอง อาทิตย์สะดือเขาถึงจะหลุดนะ หลังสะดือหลุดแล้วเช็ดต่ออีกหนึ่งอาทิตย์นะคะ พอครบหนึ่งอาทิตย์แล้วก็คือไม่ต้องทำอะไรแล้วเนาะ แล้วก็เช็ดก้นเช็ดอวัยวะเพศน้องใช้เป็นสำลีกับน้ำเปล่าเนาะอันนี้ชุบน้ำเรียบร้อยละ น้ำเปล่าน้ำธรรมดาได้เลยนะ ไม่ต้องต้มสุกหรืออะไรก็ได้ โอเคเด็กเขาจะร้องนิดนึง ไอ้นี่แต่ร้องเยอะอยู่ กรีดกราดกัน
อืม
มาเลยกำลังหลับ นี่ก็แกะผ้าห่อตัวออกนะคะ แกะแพมเพิร์ส เอ้ยแพมเพิร์สเอาไว้ก่อนได้ เดี๋ยวจะเช็ดหน้าสระผมก่อน โอ้โหบิดขี้เกียจ โอ้โหเหยียดมาก ตัวยาวจังเลยลูก
อื ม
นิดนึงนะ กำลังหลับใช่ไหม กำลังหลับสบายเลย เข้ามาเนาะ ดึงผ้าขึ้นนิดนึง แขนและลำตัว ดึงผ้ามาอีกฝั่ง เหลือใช้ผ้าตรงนี้พับขึ้น ไปข้างหลัง โอเค อ่ะ ห่อเสร็จเรียบร้อยแหละ
อืม
ก็จะอุ้ม เวลาอุ้มจะใช้มือข้างที่เราไม่ถนัดนะคะ ไม่ถนัดประคองคอ นิ้วโป้งนิ้วชี้ปิดหูขึ้น กันน้ำเข้าหูนะคะ
อืม อืม
มือข้างยกก้น แล้วก็เหน็บเอวไว้ข้างๆ
อืม
ประมาณนี้
ได้
โทษนะคะ
เอ๊ะ
เอ้ย
เอ้ยบ่นแล้ว
อืม
นะคะ บีบมันมา เดี๋ยวเราจะเช็ดหน้า ยังไง ลืมตาไม่ขึ้นเลย
อืม
สลืมสลือ นี่ก็เช็ดไปที่ใบหน้านะคะ
ดี
น่าอยู่แล้วน่าอยู่แล้ว
เออเออ
นิดหนึ่งนะลูก โอเค เช็ดผมเช็ดผม เสร็จแล้วก็สระผมนะคะ บีบน้ำใส่ผมได้เลย
ผมเยอะ
ผมเยอะมาก
อืม
สบาย บีบแชมพูเนาะใช้ปลายนิ้ววนๆให้ทั่วศีรษะ
ดูสบายออกนะคะอืม
เอาไปซากัน
อืม
เอ๊ะ สบาย
นี่ชอบวะน่ะชอบวะน่ะ
อืม
เอ๊ะโตขึ้นเข้าร้านเสริมสวยกับแม่เลยนะเอาไหม
เออ เออ
เออ
สบายอยู่นะ
โอเค
โอ้ดูเขาทำท่าสบายมาก
ฟินเลย
เออ นวดหัวด้วย
เอ้ยทำหน้าสบายอะ
อืม
โอเค พอทั่วแล้วก็ล้างออกเนาะ
สปาสปาเออ
ทำสปา
สาวน้อย
เก่งจังเลยไม่ร้องเลยเนี่ย
เออ ถึงว่าตัว อืม เออ มองหน้าละ
<laughs> เออมองหน้า
ทำอะไร
ใครมาอาบน้ำให้
เออ เอ๊ะว่าไงคะลูก
โอ้
เชียร์อยู่เชียร์อยู่
เออ
โอเค
เออเก่งจังเลย
ความสะอาดแล้วก็บิดหมาดนิดนึงนะคะเช็ดใบหู แล้วก็ขึ้นไปเช็ดผมก่อน โอเคค่ะ
อู้หาวใส่ด้วย เออ เอ้ย
เช็ดผมพอหมาดๆนะคะแล้วก็เดี๋ยว ทีนี้ต่อไปจะเป็นการอาบน้ำแบบของจริงและอันนี้อาจจะร้องอยู่
อืม
ผมเยอะมาก แกะผ้าห่อตัวนะคะแกะแพมเพิร์สออกเลยถ้ามีอึก็เช็ดออกก่อนเนาะ นี่ไม่ได้มีอึ ลงน้ำกัน เตรียมใจยังของนิดนึงนิดนึง
เออ
ทีนี้เวลาเราอุ้มลงน้ำนะคะเราใช้มือข้างที่เราไม่ถนัดเหมือนเดิมนะ เราจะ ล็อกตรงช่วงหัวไหล่นะโอ้ นิ้วโป้งล็อกข้างบนนะสี่นิ้วที่เหลือประคองตัวข้างล่างนะคะมืออีกข้างยกขาขึ้น
อืม
ลงน้ำกัน นะคะ
อืม
จุ่มน้ำเลย
เออ
ใช้ผ้าถูตัวเนาะ
เออ
บีบน้ำไม่
เด็กก็ไม่ชอบหรอก
เลย
ชอบไม่ชอบ ถูไปที่ลำตัวนะคะถึงซอกคอได้เลย
เออ
นิดนึงลูก ค่ะแป๊บนึงนะ แล้วก็ลงมาขาสองข้าง
อืม ไม่ต้องแบบเป็นฟองขนาดนั้นเนาะก็ถูไป
ใช่ เพราะว่าถ้าฟองเยอะจะล้างยากแล้วเราก็จะลื่นด้วยเวลาจับ
อืม อืม
โอเค แล้วก็ข้อมือกับแขนทีละข้างนะคะ บ่นใหญ่เลย เวลาข้อมือกับแขนพยายามล้างออกที่ก่อนที่จะปล่อยนะคะเผื่อเขามือเข้าปาก
อ๋อ
อีกข้างหนึ่ง
อืม
ไม่ชอบไม่ชอบอาบน้ำ
อืม
โอเค ข้างหน้าเรียบร้อยแล้วจะถูหลังนะคะ เราใช้มืออีกข้างนะคะล็อกตรงช่วงแขนที่เดิม ยกเขาขึ้นนิด ถูหลัง อ่าแป๊บนึงลูกแป๊บนึงนะ ถูหลังถูก้นเนาะแล้วก็ขาสองข้าง
เออ
ท่านี้พยเอ่อเวลาอุ้มนะคะ พยายามให้แขนของเขาพาดอยู่บนแขนเราเนาะถ้ามุดอยู่ข้างล่างเขาจะตก
อืม
ใช่ นิ่งเลย
เกาะ
เกาะกลัว กลัวตก เก่งไปหมดแล้ว โอเค
อื ม
ข้างหลังเรียบร้อยแล้ว
เอ็นดู
กลับมาท่าเดิมนะคะ ล้างฟองสบู่ข้างหน้าสักรอบหนึ่ง
อ่า
ถือว่าร้องน้อยนะเนี่ยเก่งมากเลย
เอ อ
ปกติคนอื่นจะกรีดกราร
โชว์คุณพ่อคุณแม่
เก่งมากเลยค่ะ ขึ้นได
เออใช่
้ หนาวหนาวหนาว
เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้โห เสียง
โอ้โห
โอเคลูก โอเค โอเคโอเค
โอ
โอ้โห
้ ไม่พอใจ
หนาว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 
อืม
ซับน้ำตาม <laughs> ซอกคอแล้วไร้ขาหนีบเนาะตาม
กรีดแบบ ไม่เคยเห็นกรีดอย่างนี้เลย
อื
ข้อพับ
ม
คอมัดแมท
อุ่นแล้วค่ะ
ยังไงลูก โอ้โหกรี๊ดเลย เสียงที่แท้จริงใช่ไหม
เมื่อกี้แสดง
เออใส่อิทธิฤทธิ์ <laughs> อ่ะ เปลี่ยนผ้าผืนใหม่นะคะ เปลี่ยนไหนลูก
อืม
โอ้ เสียงดีมากเลย
ก็ไม่ชอบให้ถอดผ้าออก
ใช่
อืมอืม
ก็ห่อตัวไว้ก่อน
ร้องปากสั่นเลย
โอเค อุ่นได้ยังลูก อุ่นได้ยัง อุ่นแล้วเนาะ
หายแล้ว
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
<laughs> ทำหน้าตาแบบ
อะไร <laughs> อะไรวะ
ไม่เข้าใจนะรู้หรือเปล่า
อ่าเดี๋ยวเช็ดตาก่อนนะคะ
อ๋อ
เช็ดตาใช้เป็นสำลีสากับน้ำเกลือนะคะ อันนี้ก็บีบน้ำเกลือลงไปในสำลีได้เลยนะคะ เวลาเช็ดตาเราเช็ดจากหัวตาไปหางตานะคะ ปาดไปที่เดียวเลย ถ้าไม่สาดกับสำลีแล้วก็เช็ดอีกรอบหนึ่งได้
อืม
โอเค ต่อไปเช็ดหูเช็ดจมูกใช้เป็นคอตตอนบัดแห้งนะคะ อันนี้ก็แค่พอซับๆน้ำข้างนอก
ชื่อจริงนามสกุลอะไร
ชุบชุบชุบ แล้วก็หู หูก็คือเน้นเช็ดใบหูนะคะ ไม่ต้องแบบเข้าไปเยอะ
อืม
แค่ใบหู ค่ะ แล้วก็หลังหูนะคะ อีกข้างหนึ่งหน่อยค่ะ อีกข้างหนึ่งหน่อยนะ <laughs> ทำไมอ้าปากอยู่ลูก ชึบ
ทิ้งใน
ในหูแล้วก็หลังหูนะคะ โอเค ต่อไปเช็ดช่องปากใช้เป็นผ้าก๊อซกับน้ำเกลือนะคะ อันนี้เป็นจะเป็นผ้าก๊อซผืนเล็ก อันนี้สามารถคลี่ออกมาออกให้เป็นแผ่นใหญ่ๆ
โอเค เราจะอาบน้ำให้น้องวันละหนึ่งครั้งนะคะ
แล้วก็พันไปที่นิ้วเรานะคะ ข้างที่ถนัด พันไปที่นิ้วปุ๊บ พับเข้ามา จากนั้นก็พันเข้ามานะคะ แล้วก็พันประมาณนี้ แล้วก็ชุบด้วยน้ำเกลือ หรือน้ำต้มสุกก็ได้ อ่ะ
แปรงฟัน
อ้าปากหน่อยลูก อ้าว เช็ดลิ้นเนาะ กวาดกวาดลิ้นได้เลย หงายมือเช็ดเพดานนะคะ เหงือกแล้วก็กระพุ้งแก้มทั้งสองข้าง มันเค็มเหรอลูก มันไม่อร่อยใช่ไหมโอ้มันเค็มนิดนึง โอเคยัง ไหนดูลิ้นหน่อย
เออดูดูมองดูมอง
ไปทำหน้า ไหนขอลิ้นดูลิ้นหน่อยลูกสะอาดได้ยัง โอเค
เออ
เล่นหูเล่นตาเก่งนะเนี่ย
เออ
ต่อไปเช็ดสะดือนะคะใช้เป็นแอลกอฮอล์
ดูมองกล้อง
อันนี้จะเช็ดวันละสองครั้งเช้าเย็นนะคะ อันนี้
มีผ้าเช็ดตัว
สามารถจับได้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวเจ็บ ไม่มีเส้นเลือดเส้นประสาทไปเลี้ยงแล้วเนาะ
อืม
ใช่ เวลาเช็ดนะคะ จับปลายสะดือ เช็ดจากปลายไปโคนสะดือ ตืด จากนั้นกลับสำลีแล้วก็เช็ดอีกฝั่งหนึ่ง
จากปลายไปโคน
ปึ๊บโอเค
เช็ดจมูกเช็ดหูใช้เป็น
ใช่
cotton bud นะคะ
กับสำลี เช็ดให้ครบทั้งสี่มุมนะคะ
สี่มุม
ใช่ สี่มุมครบแล้วก็เช็ดโคนสะดือ วนรอบโคนสะดือ แล้วก็ค่อยๆวนออก
อันนี้มีให้กลับบ้านไปด้วยนะคะประมาณสิบห้า
อันนี้ที่รักทำเองนะเพื่อความสเตอร์ไลน์ไม่ต้องให้แม่ทำ
อืม
ทั่วไปได้เลย
โอเค กลับไปบ้านสังเกตสะดือน้อง ถ้าบวมแดงมีหนองมีกลิ่นเหม็นน้องมีไข้อาจจะมีการอักเสบติดเชื้อนะคะ แนะนำให้มาพบคุณหมอก่อนนัดนะคะ
ต้องใช้น้ำเกลือก่อน
โอเค เสร็จแล้ว แล้วก็เช็ดที่สุดท้ายก็คืออวัยวะเพศน้องใช้เป็นสำลีกับน้ำเปล่า ไม่ทำหน้าโกรธอะ ไม่ทำหน้าโกรธอะลูก
คิดอะไรคะ
อะไรอยู่
เอ๊ะคิดอะไร
ของน้องผู้หญิงนะคะ เวลาเช็ดเราทำสำลีเป็นแบนๆแบบนี้นะ
อืม
อ่า เราจะเช็ดข้างใน แกะผ้าออก เปิดออกนะคะ เช็ดข้างในทั้งสองข้างเบาๆ ปึ๊บ กับสำลี
อืม
เช็ดข้างใน แล้วก็ตรงกลางถึงรูก้น แค่นี้เรียบร้อย
อืม
ใส่น้ำเกลือ อืม แล้วก็พยายามกางขอบให้เพื่อนออก พับลงนิดนึงก็ได้ แล้วก็จากนั้นก็แกะเทปกาวมาแปะไว้นะคะ
บีบให้มันหมาดเช็ดที่หน้า
ใส่ให้แบบพอดีนิ้วสอดไม่แน่นมากเนาะ โอเค ใส่เสื้อได้เลย
เสร็จแล้วลูก
เสร็จแล้วค่ะ <laughs> มาลองตอนจบ หมดความอดทน
อืม น้ำปักใส่ตัวสั่น
เสร็จแล้วค่ะ
อื ม
หิวแล้วเหรอ
เออ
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 อืมบ่นบ่น บ่นเก่งนะเนี่ย
เออ
ทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายก็คือห่อตัวนะคะ
คุณที่จับ
คุณพ่อคุณแม่เคยลองห่อตัวน้องหรือยัง
บีบผ้าให้
เคยอยู่
เคยลอง
หมาดๆเช็ดที่หน้าหมุนทั้งสอง
พอได้อยู่เนาะ
เดาๆเอา
เดี๋ยวๆอันนี้มันจะเป็นผ้าห่อตัวมันจะเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ
แล้วพับลงมา
อ่าฮะ
ให้พับมุมหนึ่งลงมามุมไหนก็ได้
ค่อยๆแกะผ้าห่อตัวออกนะคะ
ปึ๊บ
เช็ดผมให้
จากนั้นก็วางให้ไหล่ของน้องอยู่ตรงบริเวณขอบผ้านะคะช่วงไหล่อยู่ตรงขอบผ้าพอดีนะคะ
เช็ดเอาตัวหมาดๆตอนลงน้ำก็เปียกได้อีก แล้วเราก็แกะผ้า
แล้วก็ แขนด้านลำตัว
แกะแพมเพิร์สออก
ถ้าอยากให้ผ้า
เตรียมอุปกรณ์เช็ดก้นมารอไว้เลยตรงนี้ถ้าไม่มีไม่ได้เปลี่ยนสีก็คือแปลว่าไม่ได้
ตึงๆอ่ะแนะนำให้ดึง ดึงตึงได้เลย จับผ้า เอ้ยจับแขนด้านลำตัวเนาะ ดึงผ้าตึง อ่ะ จากนั้นกดผ้าไว้ก่อนนะคะ ถ้าปล่อยผ้ามันจะไม่แน่นเนาะ
เนี่ยจะมี
จากนั้นใช้ผ้าข้างล่างทับขึ้นมา
นิดนิดหน่อยแล้วก็เช็ดให้
อ่ะ จับผ้าไว้เหมือนเดิม แขนด้านลำตัว
อืม
ดึงผ้าตึงมาอีกฝั่งนะคะ
อืม
จะเหลือใช้ผ้าที่ตรงมุมตรงนี้ อ่ะ ดึงขึ้นแล้วก็พับไปข้างหลัง
ของเด็กผู้ชายก็จะไม่ค่อยซีเรียสมากเพราะว่า
อันนี้เรียบร้อย
มันอยู่ห่างกันเนาะ
เอ
เรื่อง
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว
อ
แต่ถ้า
เสร็จแล้วค่ะ
มีผมผม
สมมติว่ามีรอยก็
มีผมหน่อย
เยอะ
คือเปื้อนถึงด้านบนก็
อ่า
มีเป๋เลยมีเป๋เล้ย
โอ ปัดเป๋เลย
ก็เตรียมเช็ดบนลงล่างจะได้
แอน
แสกเป๋เหรอลูก
ไม่เช็ดย้อนไปมา
<laughs> เดี๋ยวไปที่ห้องให้แม่ถักเปียให้เนาะ
ทีนี้เวลาจะอุ้มน้องลง
โอเคไหม ไม่เอาเหรอ